สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมชายพรหมหนูจาก autopreviewnew.com ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมรังสรรค์ทองฟูจาก inmarketingnews.com ครับ
ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าตลาดรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้าพี่โย่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ครับ
ล่าสุดเนี่ยบริษัท EV Primus ซึ่งเป็นผู้นำเข้ารถยนต์ไฟฟ้า Wuling Air EV ครับพี่โย่ง
ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้รถยนต์บูหลิงเนี่ยดูหน้าตาสดใสน่ารักนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ เป็นรถเล็กสดใสน่ารัก เข้ามาทำตลาดในบ้านเราเปิดตัววันนี้เป็นวันแรกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชม ผม โย่งชายรายงานยนต์จะพาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียด Wuling EV คันนี้กันครับ
นี่คือด้านหน้าของรถยนต์ Wuling Air EV ด้านหน้าก็ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ LED ครับคุณผู้ชมครับ ในขณะที่ด้านล่างนี่คือไฟเลี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับ
นี้คือเป็นกล้องนะครับที่จะส่งสัญญาณไปที่จอมอนิเตอร์ด้านในตรงนี้เป็นที่ชาร์จนะครับ นี่ครับ ที่ชาร์จไฟฟ้า
นี่คือที่ชาร์จสำหรับไฟฟ้า
นะครับ ที่ชาร์จไฟฟ้านะครับ
ซึ่งรถรุ่นนี้ มีอยู่ให้เลือกด้วยกัน2รุ่นนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ คือรุ่นเริ่มต้นเป็นรุ่น Standard Range นะครับ
สามารถวิ่งได้ถึง200 กิโลเมตรนะครับคุณผู้ชมครับ
200 กิโลเมตรนะครับรุ่นนี้ Standard Range เนี่ย ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับอีกรุ่น
95,000 บาท อีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น
หนึ่งเป็นรุ่น Long Range นะครับ ราคา 465,000 บาทนะครับรุ่น Long Range เนี่ยสามารถชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้300 กิโลเมตรนะครับชาย
ครับผม
มีเงื่อนไขพิเศษมีการรับประกันต่างๆที่แตกต่างกันไปนะครับคุณผู้ชมไปสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเขานะครับแล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยพิเศษในช่วงโปรโมชั่นนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ สำหรับ Wuling Air EV นี่มีความยาวตัวถังอยู่ที่ 2,974 มิลลิเมตรครับคุณผู้ชมครับ ในขณะที่มันมีความกว้าง 1,505 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ มีความสูง 1,631 มิลลิเมตรนะครับคุณผู้ชม
ครับไปดูที่ล้อเลยครับชายรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นรถขนาดเล็กนะครับขนาดของล้อเนี่ย เป็น145 70 12นะครับก็คือเป็นล้อขนาด
ขนาด 12 นิ้วนะครับคุณผู้ชม
12 นิ้วนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นรถเล็กๆ
ซึ่ง ค่อนข้างจะสมดุลกับตัวรถดูแล้วน่ารักดีนะครับ
ครับ คือแน่นอนว่ารถรุ่นนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในเมืองนะครับคุณผู้ชม
ครับ เข้ามาดูภายในนะครับ
นี่คือภายในของ Wuling Air EV ครับคุณผู้ชมครับ หน้าจอนี่มีขนาดใหญ่ทีเดียวคุณผู้ชม จอด้านซ้ายนี่ก็เป็นจอมอนิเตอร์ ดูการทำงานของระบบต่างๆคุณผู้ชม เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
สามารถปรับ ระบบเครื่องเสียงต่างๆได้
ครับ
ซึ่งวัสดุ
ปุ่มด้านหน้านี้มีอะไรครับเป็นอะไรครับชาย
นี่คือระบบแอร์ครับคุณผู้ชมครับ ปรับปุ่มแอร์
ครับ
นี่ระบบเกียร์ แบบ Eco แล้วก็สปอร์ต
ครับ แล้วปุ่มอันนี้
นี่ ปุ่มเกียร์อยู่นี่นี่คือปุ่มเกียร์คุณผู้ชม
ตรงกลางนี่ครับ อ๋อ
มี P R N D เดินหน้าถอยหลังปกติครับ
ครับ
แล้วก็ระบบเบรกเป็นเบรก
ครับ
ปุ่มด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นเบรกไฟฟ้าด้วย แล้วก็มี auto brake hold สำหรับวัสดุด้านหน้าเป็นพลาสติกขึ้นรูป แล้วก็มี เป็น soft touch ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
นี่เป็นช่องปรับอากาศ นี่เป็นแอร์แบ็ก
นะครับตรงนี้นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำ
ซึ่ง วางแก้วน้ำแล้วก็มี
นะครับวางแก้วน้ำนะครับ
รถนี่มี ถุงลมนิรภัย2จุดด้านนี้แล้วก็บริเวณพวงมาลัย ด้านหน้ามีที่นั่งถึง4ที่นั่งครับคุณผู้ชมครับ พี่โย่งมาดูด้านหลัง ดูเบาะหลังนะครับคุณผู้ชม ความกว้างขวางของเบาะด้านหลังนั่งได้2คน
ครับ ชายลองขึ้นไปนั่งดูครับ
การเข้าไปนั่งด้านหลังครับ ปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะเข้าไปนั่งด้านหลัง ก็พอนั่งได้
อ๋อข้างหลังนั่งได้2คน
นั่งได้
อยู่ในระดับสบายไหมครับ
ก็
ศีรษะ
จะว่าสบาย
จากหลังคาห่างกันประมาณ
ผมสูง 167 เซนติเมตรก็เหลือๆ
อ๋อเหลือ2 กำปั้นนะครับถ้าเทียบง่ายๆ
แต่ ก็นั่งได้นั่งได้แต่สำหรับพี่โย่งอาจจะ
ครับ
อึดอัดหน่อยนะเพราะว่าพี่โย่ง
อึดอัดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดนั่งไม่ไกลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็ได้ ก็เหนื่อย
นะครับ นะ
เดี๋ยวผมปรับเบาะดู พี่โย่งดูดิ
อ๋อสบายสบายครับ
สบายนั่งได้
สบายครับสบายนะครับถือว่าเป็นรถที่
คือใช้งานในเมืองพี่โย่ง
ใช้งานในเมืองเดินทางไม่ไกล
ไม่ไกลมากนัก ได้
ไปกินข้าวห้าง นะครับไปช้อปปิ้งซื้อของนิดๆหน่อยๆ
ไปกลับที่ทำงาน ไปเช้าเย็นกลับที่ทำงานสบายได้
ครับนะฮะ
ซึ่งรถรุ่นนี้มันสามารถวิ่งได้ถึง200
เรา
กิโลเมตร
ครับ
ต่อการชาร์จ 1ครั้ง
ถ้า เราซื้อรุ่น standard ก็วิ่งได้200 ถ้าเราซื้อรุ่น
ครับ Long range
Long Range ก็จะวิ่งได้300กิโลเมตรสบายๆกับการใช้งาน1วันนะครับว่าถ้าผมเข้ามานั่งเนี่ย
ใช่
จะ แตกต่างจากที่ชายนั่งประมาณไหนนะครับนี่ก็ถือว่านั่งใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าลองปรับเบาะลงมาดูนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับปรับเบาะดูเข่าก็ยัง ห่างเยอะนะครับ ด้านบนศีรษะก็ยังห่างเยอะ กำปั้นกว่านะครับซึ่งถ้ากับ เราเดินทางในเมืองเนี่ยคิดว่า เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองแล้วก็การใช้งานในระยะเวลา สั้นๆนะครับสำหรับ
ถือว่ากว้างกว่ารถกระบะในแคปนะ
วูหลิง กว้างกว่าเยอะครับกว้างกว่าเยอะครับกว้างกว่าเยอะนะครับ
กว้างกว่าแคปกระบะ นั่งสบายกว่า
นั่งสบายกว่านะครับแต่ว่าการทดลองขับดูเนี่ยยังไม่ทราบเดี๋ยวเราจะหาโอกาสไปทดลองขับมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเราไปดูด้านหลังครับชาย
นี่คือด้านหลังดูการทำงานของไฟเลี้ยวด้านหลังคุณผู้ชม
ด้านหลังมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับตรงนี้คือ ปุ่มเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ ด้านหลังจะมีอยู่2จุดนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับข้างบน นะครับตรงนี้ก็จะมีกล้อง นะครับกล้องด้านหลังตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ลองเปิดดู ด้านในดูครับ ว่า นี่นะครับด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เบาะด้านหลังนะครับยังพับได้ 50-50 นะครับดูนะครับ อย่างนี้ครับถ้าเราจะปรับ
เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกนะ
พื้นที่เพื่อที่ในการ บรรทุกนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้นะครับนะฮะท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พับเก็บก็ง่ายๆมีเชือกดึงนะครับดึงก็ล็อกนะครับทางนี้ก็เหมือนกันนะครับมีเชือกดึงดึงปุ๊บ ก็ ล็อกนะครับ นะเรียบร้อยนะครับ นะครับด้านหลังยังมี อุปกรณ์ นะครับ ที่ถุงใส่สายชาร์จนะครับข้างในจะมี นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ
เป็นชุดสายไฟชาร์จหัวชาร์จของเขานะครับคุณผู้ชมครับ
เป็น นะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นชุดหัวชาร์จนะครับนะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไปลองชาร์จข้างหน้าดูครับตรงชุดชาร์จของเจ้า Wuling Air EV นะครับเนี่ยอันนี้เสียบกับปลั๊กบ้านอันนี้เสียบกับตัวรถนะครับโดยเปิดฝาตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ มาเปิดตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ
แล้วก็เสียบ
นะฮะแล้วก็
ใช้งานได้เลยเพราะ
เสียบแบบนี้ครับตัวนี้เสียบไฟบ้านง่ายๆดูหัวปลั๊กครับชายเหมือนหัวปลั๊ก เตารีดอ่ะ
ที่บ้านเลย
เตารีดเสื้อผ้าที่บ้านนะครับนะฮะ
นี่เสียบไว้บ้านได้ ง่ายๆ
ง่ายๆอย่างนี้นะครับซึ่งเหมาะกับการใช้งานที่บ้านอาจจะไม่ต้องเพิ่ม ปรับแต่ง ที่ชาร์จอะไรมากมายนะครับ นะฮะ พอเต็มแล้วก็ถอดออกมานะครับ เก็บใส่กล่องที่เขาเตรียมไปให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ
สำหรับ Wuling Air EV นั้นเป็นรถยนต์ยานยนต์ไฟฟ้านำเข้าจากประเทศอินโดนีเซีย ในลำดับแรกนั้นบริษัท EV Primus ซึ่งเป็นผู้นำเข้าเข้ามานำเข้ามารถล็อตแรก 400 คันครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดนี้ได้เปิดให้จองกันแล้วครับ ในราคาเริ่มต้น 395,000 บาท ไปจนถึง 465,000 บาท ใน 2 รุ่น ด้านซ้ายนี่เป็น Wuling Air EV รุ่น Long Range นะพี่ยงนะ
ครับ Long Range นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของ Wuling Air EV นะครับ
Wuling Air EV
จะสังเกตว่าด้านหน้านะครับเป็นไฟ LED นะครับ รุ่นนี้รุ่น Long Range เนี่ยจะต่างจากรุ่น Standard Range ก็คือวิ่งได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตร แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
ไปทางด้านขวาครับชายคันนั้นนะครับ นี่เป็นรุ่น Standard Range นะครับ
ครับ
คันนี้จะมีความแตกต่างอยู่ไฟหน้าเป็นไฟ
เป็นหลอดฮาโลเจนธรรมดา
ฮาโลเจนธรรมดานะครับแล้วก็
แล้วก็ด้านล่างก็เป็นไฟเลี้ยว ด้านล่างของไฟใหญ่นะคุณผู้ชม
ด้านล่างเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นไฟเลี้ยวธรรมดานะครับ รุ่นนี้จะวิ่งได้ 200 กิโลเมตร เป็นแบบมอเตอร์เดี่ยวนะครับ ความแตกต่างโดยทั่วไปก็จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับชายนะฮะ
นอกจากนี้ในรุ่น Long Range เนี่ยคุณผู้ชม รุ่น Long Range เนี่ยมันจะมีบนโลโก้วูหลิงนั้นที่เป็นแถบยาวนั้นก็คือเป็นไฟหรี่นะครับคุณผู้ชม
อ๋อ
ในขณะที่รุ่น Standard เป็นคิ้ว
เป็นโครเมียมยาว
เป็นโครเมียมเป็นโครเมียมแบบแถบยาว
อ๋อ นะครับ
ซึ่งอยู่บนโลโก้วูหลิงนั่นเองคุณผู้ชมครับ
ครับ อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งปกติก็จะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับ ชุดนี้อยู่ใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนิดหนึ่งพรีเมียมนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ เป็นลายด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นถ้าเป็นตัว Standard Range เนี่ยก็จะเป็นลายโครเมียมยาวไปจนถึงไฟกระจกมองข้างด้านหลัง แต่ตัวนู้นจะมีลีลา มีลวดลายนิดหนึ่ง มีเว้าแล้วก็มีทรงขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วก็ยาวไปจนถึงกระจกมองข้างนะครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการโย่งชายรายงานยานยนต์แล้วครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามโย่งชายรายงานยานยนต์ได้ที่ YouTube ของผมก็เป็น autopreview ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ แล้วก็ของผมYouTube In Marketing นะครับ แล้วก็ทางเว็บไซต์นะครับ inmarketingnews.com นะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม